อีกนิดนึงนะคะ ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยป้ายข้างหน้านั่นไง นี่นะคะ stage อุ้ยยิ่งใหญ่มากเลยอะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ก็แพลอยู่ที่หน้า Stage Find the Real U นะคะ จริงๆ Stage เนี่ยจริงๆมันก็มาไม่ยาก ถ้าขับรถมานะ ก็จะอยู่ตรงเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ใกล้ๆกับ CDC ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าของหน้าหมู่บ้าน Nirvana เอ่อ Private Nirvana Residence นะคะ ก็ข้างข้างข้างนอกนี่คือแบบใหญ่โตโอโถงมีที่จอดรถใต้ดิน เออ แล้วก็ข้างหน้านี้เลยนะคะ จะเป็นทางเข้าเนาะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปแวะดูคาเฟ่กันหน่อยไหมไปหาขนมแบบ clean clean กินสักนิดหนึ่งนะคะ ตามมาเลยค่ะ Stage Cafe นะคะเขาบอกว่ากาแฟอร่อยมาก แล้วก็มีพวกขนมอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นขนมแบบเพื่อสุขภาพ แล้วก็ข้างๆนี้อยากกินข้าวใช่ไหมหิวข้าวนะคะอยากมาอยู่ยิมเพราะออกกำลังกายก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบขนมของฝากอะไรต่างๆ ก็เป็นของแบบ healthy ทั้งนั้นนะคะ ก็มาแวะได้ เราจะได้ wristband แบบนี้นะคะ คือถ้าเป็น member เขาก็จะให้ไว้เลย แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเนี่ย ก็สแกนก่อน เนาะ แล้วก็พอสแกนเสร็จปุ๊บ อ่า มาทางนี้นะคะ เขามีมาตรการอ่ะเราก็สแกนไทยชนะนิดนึงเนาะ ช่วงโควิดเราต้องช่วยกันนะคะ แล้วก็ ล้างมือ ก่อนเข้า แล้วก็ตามแพลวมาเลยค่ะ ที่ stage เนี่ยมีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มขึ้นไปจากชั้นสองก่อนเลย มาเลยค่ะ เราจะเข้านะคะ ประตูมันไม่เปิด เราก็ต้องเอา wristband เนี่ยสแกนนางนิดนึง อ่า เปิดแล้ว ชั้นสองก็จะเป็นฟลอร์ที่เป็นยิมนะคะ เดี๋ยวให้คุณพาเดินลองดูด้านนี้ก่อน เข้ามาจะเจอเคาน์เตอร์ reception อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นยิมยิมใหญ่มาก แล้วเป็นเรื่องเป็นราวมาก แล้วยิมแบบ ใหม่แล้วเครื่องมือไฮเทคตื่นเต้นมากนะอยากลอง และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับครูเดือนนะคะ
สวัสดีค่ะ เดือนนะคะ เป็นโยคะพิลาทิส instructor แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ที่ Stage Find the Real U ค่ะ
อ่าโอเคเขาบอกว่าครูเดือนนี้แบบมีลูกค้าเซเลบริตี้เยอะมากๆ ปั้นหุ่นให้กับคนดังต่างๆมา วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีครูเดือนค่ะเป็นคนพาทัวร์เนาะเพราะว่าบางอย่างมันเทคนิคอะไรเงี้ยให้ครูเดือนแบบช่วยแนะนำนะคะ เราจะได้มีความรู้ที่ถูกต้องตามครูเดือนมาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาโซนแรกนะคะ เป็นโซนฟิตเนสของเราค่ะ ทางฝั่งนี้ได้เลยค่ะ สิ่งแรกที่เราจะ present นะคะก็คือเครื่อง Evo นะคะ เครื่องนี้จะสามารถตรวจวัด กล้ามเนื้อไขมันกระดูกต่างๆเหมือนเครื่องอื่นๆแต่ความพิเศษคือเครื่องนี้จะแนะนำในส่วนของ nutrition ให้สำหรับผู้ที่มาชั่งด้วยนะคะ
อ๋อ โอ้ยดีมากเลยได้อันนี้ขอลองได้ไหมคะอยากลองเลยอ่ะ
ลอง ได้เลยค่ะ ในการกรอกข้อมูลเราจะกรอกเยอะแค่ครั้งแรกที่มาชั่งค่ะ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลของสมาชิกเป็น before after หลังจากที่เรากรอกเสร็จในครั้งแรกก็จะไม่ต้องใส่อะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ ใส่แค่ชื่ออีเมลแล้วก็เบอร์โทรค่ะ แล้วก็มือจับสบายๆค่ะนิ้วโป้งวางกัน
มีได้ค่ะ
ข้อมูลจะถูกส่งเข้าไปในอีเมลที่เรา regis ไว้ค่ะ แล้วก็เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ดู before after ในเครื่องได้เลย
ได้ จ้ะลองกิน เสร็จแล้วเร็วมากนะคะ มันอาจจะนานตอนที่ต้องกรอกข้อมูลนิดนึง แต่ว่าพอกรอกเสร็จแล้วมันวัดค่อนข้างเร็วเลยได้ผลแล้วก็กำลังปริ้นอยู่นะคะ result เราออกมาแล้วนะคะ ก็ ครูเดินดูเรารู้สึกว่ามันโอเคเนาะมัน เออไม่
ไม่เสียแรงที่เราออกกำลังกายนะคะ
ไม่เสียแรง
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ fat ตอนนี้นะคะอยู่ในระดับ
ค่ะ
under ก็คืออยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก่งมากเลย
พยายามอยู่นะคะ อยากจะลดอีกสักสองเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็ skeletal muscle mass นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อลายในร่างกายตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ optimal ซึ่งเป็น optimal ที่อยู่อยู่ในระดับค่อนไปทางสูงด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ และก็ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น bio age ก็คือเป็นอายุของร่างกายเรานะคะว่าเทียบกับอายุจริงแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ต่ำกว่าอายุจริง สาม ปีเลยค่ะเก่งมากเลย
พยายามกันต่อไปค่ะ
ก็คือถ้าอยากเครื่องนี้บีบเข้าไปค่ะมันจะช่วยเหมือนเราบีบนวดปกติเลย ก็คือจะช่วยคลายกล้ามเนื้อลดอาการปวดเมื่อยหลังออกกำลังกาย
อันนี้ใครก็มาใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสมาชิกทุกคนมาใช้ได้
ดีมากเลย อ๋อก็คือเหมือนมานั่งรอตรงแบบโซฟาจิบน้ำเล่นๆแล้วก็สามารถมาแบบนวดได้ด้วย
ใช่ค่ะ โดยจะตั้งเวลาได้ตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็คือ maximum ได้ครึ่งชั่วโมงเลย ก็คือสามารถนั่งดูทีวีแล้วก็นวดขาไปด้วยได้เลยค่ะ
ดีมากเลย เดี๋ยวเราออกกำลังกายเสร็จแล้วเรามานวดดีกว่า เราไปต่อกันก่อนเลยค่ะ
โซนต่อไปนะคะจะเป็นเทคโนโลยีที่ในไทยมีไม่เกิน ห้า เครื่องค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของ Buddy Workout สามารถเลือกท่าออกกำลังกายที่เราอยากเล่นนะคะ แล้วก็กด start ตรงนี้ได้เลย
อ่า เราก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องคลาส
ใช่ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับคลาสในกลุ่ม Mind and Body นะคะ ก็จะมี Pilates Mat โยคะ แล้วก็ Fit Ball นะคะ ก็จะอยู่ห้องนี้ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็น Pilates Reformer ค่ะ ความพิเศษของเราที่นี่ก็คือสมาชิกของเราสามารถจองคลาสเข้ามาเล่นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
อ๋อก็คือเป็น member แล้วก็มาเข้ามาใช้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครที่แบบมีลูกเล็กๆหรือมีน้องนะคะเราก็พาลูกมาคุณแม่จะออกกำลังกายก็สามารถให้เด็กๆมาเเล่นตรงนี้เขาจะมีเป็น kids zone ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเกมต่างๆตุ๊กตาแล้วก็ทีวีมาดูตรงนี้น่ารักมากเลยตุ๊กตาตัวใหญ่มากเลยค่ะ น้อง สบายมากเลย แล้วก็เราก็เด็กๆเขาก็จะอยู่ตรงนี้รอเราออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดการเทรนเนอร์นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับหมูนะครับ Fitness Manager จาก Stage Find The Real U ครับ
โอเค ตรงนี้คือห้องอะไรคะคุณหมู
อ๋อ ตรงนี้นะครับเป็นห้อง Stage Lab นะครับ ห้อง Stage Lab ของเรามีไว้เพื่อทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักกีฬาต่างๆครับ จริงๆ ไม่ไม่ใช่แค่นักกีฬานะครับ แต่รวมถึงบุคคลทั่วไปด้วยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณทัศน์นะคะ Managing Director นะคะของ Stage เนาะเดี๋ยวให้คุณทัศน์แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับนะผมทัชนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Stage Find the Real U ครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอตัวนี้ฮะเราเรียกว่าเป็นระบบ Performance Tracking นะครับ Performance Tracking ตัวนี้เนี่ยฮะบนหน้าจอนี่จะโชว์ค่า heart rate แบบ real time เวลาเรา train เนี่ยเราต้องการที่จะให้ individual exerciser เนี่ย train อยู่ใน target zone ของเขาจริงๆ
ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับวัด heart rate เนี่ยมันจะเราจะคุ้นเคยว่าบางอันเป็นแบบ
ค่ะ
chest strap แบบเทคโนโลยี
อ่าใช่
อีเค จี
ใช่ที่อยู่ใกล้
ใช่ไหมครับ
อ่า
อาอยากจะลองใส่ดูไหมฮะ
ได้ค่ะ
ครับอ่า
อ๋อตรงต้นแขนเทคมาก แล้วก็เดี๋ยว heart rate เราจะไปขึ้นบนหน้าจอตรงนี้นะคะ heart rate ของแพลที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในช่องนี้นะคะ เรายังไม่ได้ log out เพราะฉะนั้นยังเป็นชื่อคุณบรรหารอยู่ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ เป็นสตูดิโอปั่นจักรยาน
คือจุดเด่นของมันคือเราให้บริการแบบครบวงจรสำหรับนักกีฬาสายแข่งแล้วกันเอาจักรยานของเขาแล้วก็มาเสียบกับ
ค่ะ
smart trainer คันที่เขาใช้แข่ง
อ๋อ
ใช่
อ๋อ ก็คือเอาจักรยานใส่ไว้ตรงนี้
ใช่ เพราะว่าจักรยานที่ใช้แข่งขันคันหนึ่งราคาค่อนข้างแพง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ train เสร็จเขาจักรยานเก็บไว้ในล็อกเกอร์
ค่ะ
เพื่อที่เขาจะได้ไปว่ายน้ำไปวิ่งอะไรต่อได้
อ๋อ
ตัวนี้เป็นระบบ smart trainer
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าพอตอน train เนี่ยค่าพลังงานก็จะฉายขึ้นบนจอ
ค่ะ อ๋อ
แอล ซี ดี นะฮะเพศนี้ซึ่งจะสังเกตว่ามัน tilt ได้
อ่า
นะเพื่อที่จำลองลักษณะการปั่นจักรยานจริงที่มันจะต้องรักษา control
อ่า ค่ะ
คือเรื่องของดูแลรักษาความสะอาดซ่อมบำรุงจักรยาน
ค่ะ
ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่เขาจะเอาจักรยานมาแล้วก็ maintain ให้
ค่ะ
พูดง่ายๆคนที่จะเข้ามาในห้อง Speed Fit หรือว่าที่เป็น
ค่ะ
Cycling Studio ระดับแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่เขาไม่ต้องทำอะไรมาเพื่อมาซ้อมอย่างเดียวเรื่องของการเก็บจักรยานดูแลรักษาจักรยานเป็นหน้าที่ของเรา
อ่า ค่ะ ครบวงจรมาก
ครับ
ครบวงจรมากนะคะโอ้อันนี้ก็คือถ้าใครเป็นนักกีฬาแบบไทรแอธลอนก็คือมาที่นี่คือครบมากๆฝึกได้ทั้งวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน
<laughs> ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วพูดถึงไทรแอธลอนนะคะ ก็พอมองไปอ้าวปั่นจักรยานแล้วนี่
ได้ดูเอ๊
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นี่เอง
ที่ของเราที่นี่เนี่ยจะจะมีโรงเรียนสอนว่ายน้ำตามหลักสูตร
ค่ะ อ่า
Auswim นะฮะ ปัจจุบันเรามีนักเรียนตัวน้อยๆอย่างเงี้ยอยู่ประมาณร้อยคน
ค่ะ โอ้เยอะมาก
ที่มาเพื่อมาสอนว่ายน้ำโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ครับ
สระว่ายน้ำที่มาดูใกล้ๆใหญ่มากๆเลยค่ะ
เพราะว่าเรามองว่าเวลาที่คนว่ายน้ำเสร็จก็จะอยู่ในชุดว่ายน้ำ
ค่ะ อ่า
แล้วจะเดินเข้าล็อกเกอร์เนี่ยบางทีเราเขินนะถ้าหากว่าเดินใช้แบบบันไดร่วมกันกับคนที่ใส่ชุดออกกำลังกายมาเต็มตัวเรามีบันไดแยกออกมาสำหรับ
ค่ะ อ่า ค่ะ คนที่มาใช้สระว่ายน้ำอ่า
คนที่ใช้สระว่ายน้ำให้เดินเข้าล็อกเกอร์ต่อได้เลย
อ๋อ
ก็คือบันไดตัวนี้ที่เป็นบันไดแบบ outdoor
จริงๆเราเป็นอะไรที่แบบ thoughtful มาก เพราะว่าบางทีเราเราใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะนี่ก็คือห้องห้องน้ำล็อกเกอร์ อืม ก็คือลงมาจากสระว่ายน้ำเราก็ถึงเลยนะคะ
มาฟิตเนสต่อก็ห้องนี้เลยฮะ
อ่าเราก็ลงมาที่ ชั้นที่เป็นฟลอร์ของยิมถึงแล้วหนึ่งรอบ ครบเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวออกกำลังกายกันสักหน่อยดีไหมเนาะไหนๆก็มาแล้วเนาะตามมาเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แบบว่าดีมากๆนะคะของ Stage ก็คือห้องน้ำนะคะอ่ะเราจะพาเข้าไปดูเลยอ่ะขวามือก่อนเลยนะจะเป็นล็อกเกอร์นะคะ ห้องสุขานะคะ ก็ห้องสุขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหลายชักโครกอยู่อะเป็นโซนห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งเขาแยกส่วนกันได้แบบดีเลยนะแพรว่าสะดวกมากเลย ห้องน้ำก็เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยดูดิห้องน้ำมาจนถึงตรงนี้เลยอะ อาบน้ำเนี่ยคือข้างในนะมันก็จะเป็น shower เนาะแล้วก็มีที่แขวนนะคะ เสื้อผ้า มีเก้าอี้ให้วางของด้วยนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นซาวน่าอ่า ก็จะเป็น steam นะคะ อ่าเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นโซน แต่งตัวนะคะ ก็จะมีไดร์เป่าผมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยให้มี kit อ่าอันนี้น่าจะเป็นอะไร vanity kit แบบนี้นะคะ ไว้เนาะ ก็ น่าใช้มากแล้วก็ในส่วนของ เอ่อกระจกเนี่ยก็มีหลายหลายด้านนะคะ ไม่ต้องแย่งกันด้วยดีมากเลย เดี๋ยวแพลขอไปเปลี่ยนชุดแล้วก็หาอะไรกินก่อนแล้วคือตอนนี้หมดโอกาสกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าห้าโมงแล้วอะแล้วก็อยู่ตรงเลียบด่วนรามอินทราแล้วก็วันนี้วันศุกร์ ก็คิดว่ากว่าจะได้กลับก็คงแบบ สองทุ่มสองทุ่มยังรถติดอยู่เลยมั้ง ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดีแล้วนะคะ แต่ขอไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนไม่ไหวแล้วแบบเวทเมื่อกี้แบบเหนื่อยมาก ข้าวยังไม่ได้กินเลยค่ะ โอ้ยมันบีบแล้วมันบีบแล้ว มันบีบแล้วนะคะ ความรู้สึกเหมือนแบบเวลาเขาวัดความดันนะคะ นึกออกใช่ไหมคะ เวลาที่ปั๊มความดันนะคะ แล้วปั๊มตรงต้นแขน อันนี้ก็เหมือนกันเลย แต่ว่ามันเริ่มแบบบีบมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ปลายเท้าตึงแน่นแล้วนะคะ มันบีบแล้ว โหมันบีบมาลึกเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นมาถึงต้นขาแล้วนะคะ เออดีมันก็สบายดีนะ บอกไม่ถูกอะมันเป็นเหมือนแบบ แรงดันอากาศอะเออ ใช้ได้ สบายมากเลย ถ่ายไปถ่ายมาหมดวันแล้วนะคะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ อยากรู้ว่า ยิมนี้เป็นยังไงก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเพราะว่ามัน hi-tech มากๆเลยแล้วแบบแพรพูดเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ สามารถให้กำลังใจแพรวได้นะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ